สวัสดีครับมื้อนี้ก็มีสาระมาฝากอีกคือเก่าครับ อันนี้ก็คือหัวน็อตครับ หัวจมเตเปอร์ เอ็ม แปด เนาะก็คือเวลาเอาขันนะครับ หัวมันรูดนี่ครับรูดแบบนี้ครับ เวลาเอาขันเข้าไปเรา มันขันไม่ได้เนาะ แอล มันสิรูดครับก็แนะนำไปอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ครับก่อนติดเจาะสีเชื่อมครับลองเอาสกัดครับ มาตอกเบิ้งก่อน ตอกรอบๆครับ จิกจิกจิกตรงข้างครับ ตอกรอบๆตอกไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันบ่แน่นจริง ๆ มันก็ออกนะครับคะแนนจริงๆก็ต้องเป็นวิธีเชื่อมครับ อันนี้ก็ ตอกเบิ้งครับ มันก็ออกเนาะพอมันออกแล้วก็เอา L มาตอก เอามาใส่แล้วก็ตอกน้อยๆครับเคาะน้อยๆแล้วก็ขัน เนี่ยครับ เดี๋ยวมันก็ออกนะครับ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ ง่ายๆ โดย ช่างผู้เชี่ยวชาญเขาครับ โดยช่างใหญ่ครับ แต่ว่าตัวน้อยครับ